สนับสนุนโดย GoDaddy สร้างเว็บไซต์ธุรกิจออนไลน์แตกต่างอย่างเติบโต อายุน้อยร้อยล้าน สองพันยี่สิบสอง ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ทศวรรษที่ สอง เรายังคงมุ่งมั่นออกเดินทางทุกทิศทั่วไทย สร้างรายได้สร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ อายุน้อยร้อยล้าน The Special สัปดาห์นี้ คุณก้องเดินทางมายังชลบุรี เพื่อมาพบกับอาณาจักรอักษราอีกครั้ง จากเมื่อครั้งก่อน เราได้พูดคุยกับคุณเอิง และอดีตท่านทูตบาเรน เรื่องตลาดความต้องการสินค้าของคนไทยในตะวันออกกลางกันไปแล้ว วันนี้กลับมาตอกย้ำความสำเร็จกับแบรนด์น้องใหม่ navii การันตีจากเจ้าของแบรนด์จักรจันทร์อคัมสิริ ที่ได้รับความนิยมจากคนอาหรับเป็นจำนวนมาก และพบกับแขกรับเชิญสุด exclusive อันภูวนาถที่จะมาร่วมค้นหาคำตอบว่าสินค้าจากคนไทยมีความน่าเชื่อมั่นขนาดไหน จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านครับ วันนี้พวกเราเดินทางมาที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ มาที่แห่งนี้อีกครั้งครับ อาณาจักรอักษราครับ ของคุณเอิงนะครับ เจ้าแม่แห่งตะวันออกกลางครับ เรามาที่นี่ครับ เพราะเราทราบว่ามีสินค้าแบรนด์คนไทยแบรนด์หนึ่งฮะ ตอนนี้กำลังเติบโตอย่างมากที่ตะวันออกกลางครับ ท่านทูตตะวันออกกลางเมื่อ อี พี ที่ผ่านมาท่านบอกไว้ว่าตลาดนี้น่าสนใจมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องตลาดตะวันออกกลาง และสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพที่กำลังเติบโตมากๆนะครับ แล้ววันนี้ผมได้เจอกับพี่ชายที่สำคัญมากอีกคนนึงครับ พี่อั๋นภูวนาถนะครับ ซึ่งพี่อั๋นเป็นคนที่พิถีพิถันมากในเรื่องของการใช้ชีวิตและมุมมองของธุรกิจครับ วันนี้เรานัดทั้งสองคนฮะให้พวกเราได้พูดคุยแล้วครับ ทั้งคุณเอิงและพี่อั๋นครับ ไปพบกับพวกเขาได้เลยครับ นี่พามาเจอแขกคนสำคัญของเรานะครับ คุณเอิงสวัสดีครับคุณอั๋น
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีนะครับนี่
ะ
ครับ
คุณอั๋นภูวนาถและคุณเอิงนะฮะอักษราเจ้าของแห่งนี้นะครับ ต้องเรียนถามทั้งสองท่าน
อืม ครับ
มาเจอกันได้อย่างไร และทำไมถึงชวนผมมาวันนี้ครับ
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วคือคุณเอิงต้องบอกว่าเขาพื้นเพพัทยาอยู่แล้ว
ครับผม
ผมก็เป็นเขยพัทยา
อ๋อ
อ่าจริงๆก็คือทางทางครอบครัวเขาเขาเคยเคยรู้จักคุ้นเคยกับทางครอบครัวภรรยาอยู่บ้างอ่ะแต่สารภาพนะว่าพี่อั๋นนะไม่รู้จักตอน
ครับ
ค่ะ
แรกก็แค่แบบคุ้นๆแล้วก็แบบอ๋อเหรออ่ะแล้วนั่งคุยกันแล้วทำอะไรอะครับพอรู้จักปุ๊บก็เลยแบบอ้าวทำอย่างนี้ทำเรื่องเกี่ยว
ครับ เออ
ค่ะ
กับสุขภาพมันก็เป็นสิ่งที่เราสนใจเราก็เลยรู้สึกว่ามีคำถามอะไรถามเขา
อ๋อนี่คือนอกจากจะเป็นเจ้าแม่ตะวันออกกลางแล้วยังเป็นเจ้าแม่ตะวันออกของประเทศไทยอีกด้วยเหรอครับคุณ
ค่ะ
ถูกต้อง
เอิง
<laughs>
เป็นไงครับได้เจอกับพี่อั๋น
โอ้พี่อ่านเก่งมากๆทุกคนรู้จักพี่อ่านอยู่แล้วพี่อ่านเก่งมากๆแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของสุขภาพมากๆอยู่แล้วค่ะแล้ว
ครับ
ได้โอกาสที่ว่าพี่อ่านมาเป็นเขยชลบุรีเหมือนกันก็เลยได้คุยกันได้ง่ายขึ้นเข้าใจกันง่ายขึ้นค่ะ
อืม ครับแต่จะมาวันนี้ฮะผมมาเพราะได้ข่าวว่ามีสินค้า ที่ฮอตมากๆแล้วก็ดังมากๆที่ตะวันออกกลางต้องเรียนถามเพราะว่าตลาดตะวันออกกลางนี่เป็นตลาดที่คนมีตังค์
ใช่ค่ะ
คนที่บอกว่าพิถีพิถันในการใช้สินค้าด้วยเขากังวลใจกันเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่คนตะวันออกกลางครับ
ก็คนตะวันออกกลางกังวลในเรื่องของปัญหาน้ำหนักค่ะ
ครับผม
ก็คือว่าที่นั่นอย่างที่เราทราบกันคือจะรับประทานอาหารที่มีไขมันเยอะเป็นเนื้อไม่ค่อยรับประทานผลไม้และไม่ออกกำลังกายดังนั้นเราก็เลยต้องคิดค้นนะคะผลิตภัณฑ์
ครับ
product ที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักแต่ไม่ต้องออกกำลังกายคือช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญของระบบร่างกายมากขึ้นค่ะ
ครับ
อืม
นี่แสดงว่าคุณอั๋นนี่เหมือนเศรษฐีตะวันออกกลางนะครับคือมีตังค์แล้วไม่ชอบออกกำลังกาย
คือผมเหมือนเศรษฐีตะวันออกกลางทุกอย่างเลยยกเว้นเงินฮะ แต่ความกังวลนี่เหมือนกันเนี่ยก็มีบางช่วงที่ต้องใส่เสื้อหลวมๆนิดหน่อยเพราะว่าต้องซ่อนพุงผมว่าไอ้เรื่องคนที่กังวลเรื่องน้ำหนัก
อ่า
กังวลเรื่องรูปร่าง เป็นทุกประเทศ
ครับ
ค่ะ
จริงไหมล่ะ จริงไหมล่ะ
จริง <laughs> ชาวตะวันออกกลางส่วนใหญ่เขามีตังค์เพราะฉะนั้นคนมีตังค์ส่วนใหญ่จะพิถีพิถันเพราะฉะนั้นของต้องดีที่สุดไม่ดีจะไม่ทานจริงไหม
พิธี ใช่ค่ะต้องดีที่สุด
อืม
ปลอดภัยที่สุดถึงจะกล้ารับประทานแล้วก็กว่าที่ product ตัวนี้ออกมาได้ใช้เวลานานวิจัยมาเป็นปีๆค่ะแล้วก็มีการผ่านกลุ่ม
ครับ
research มากกว่าสองร้อยท่านค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงผมว่าคุณอั๋นไม่กล้ากินด้วย
ใช่ค่ะ
จริงครับอืม
นี่งั้นวันนี้ฮะอยู่ที่อักษราผลิตที่อักษราหรือเปล่า
ผลิตที่อักษราค่ะ
ไม่ได้มาอักษรามานานแล้วพาเดินเที่ยวหน่อยได้ไหม
อืม
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
ขอดูแบบสินค้าฮอต
ได้เลยค่ะ
อ่า
อันนี้นะคะก็จะเป็นภายในโรงงานนะคะก็จะมีแบ่งเป็นห้องต่างๆเพราะว่าที่นี่เป็นโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยแล้วก็เสริมอาหารทางการแพทย์ด้วยอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง mix ค่ะที่ใช้กับโรงงานยาค่ะเป็นแบบ V shape มันจะทำให้การแบบว่า
อืม
mix ของสารสกัดเองอะค่ะสามารถที่จะแบบ mix ได้ได้ละเอียดมากกว่า
อ๋อ
ทีมของพนักงานเองค่ะได้รับการอบรมแล้วก็จบทางด้านวิทยาศาสตร์มาโดยตรงก็จะมีแบบ
ครับ
คิว ซี ตลอดเวลาค่ะแล้วก็จะมีการ
อ๋อลง
test น้ำหนักว่าได้ตามไหม
ในนี้กลิ่นสะอาดมากเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกอย่างต้องได้มาตรฐานของโรงงานยาค่ะ
กลิ่นมันสด อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องบรรจุแคปซูลนะคะ
และนี่คือ
อันนี้นะคะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกราชบำรุงพืชค่ะเป็นที่ปรึกษาของโรงงานเราเองค่ะ
มาวันนี้ครับเพราะว่าคุณเอิญและคุณหันบอกว่ามี product ของคนไทยที่ไปลุยตะวันออกกลางเผื่อว่าพวกผมจะมีโอกาสได้ลองทานดูบ้างมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มตะวันออกกลางอย่างที่คุณเอิงบอกไปเนาะว่าปัญหาหลักของเขาก็คือพวกภาวะน้ำหนักเกินแล้วก็โรคอ้วนในกลุ่มที่จะช่วยได้หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สามกลุ่มด้วยกันตัวที่จะช่วยในการลดพลังงานที่เขาได้รับเพราะว่าเขาได้รับพลังงานเกินเนาะก็จะยับยั้งพวกแป้งนะครับไขมันนะครับแล้วก็ช่วยในการเผาผลาญไขมันของร่างกาย
ครับ ครับ
หลักการของเราที่สำคัญเลยเนี่ยในการที่จะคิดค้นหรือ formulate เนี่ยมันก็จะต้อง based on การศึกษาวิจัยเนาะก็คือเน้นประสิทธิภาพและความปลอดภัยนะอยู่ในพื้นฐานการศึกษาวิจัย
ครับ Navii บี แอนด์ บี คืออะไรครับ
Navii บี แอนด์ บี นะคะมีหน้าที่ในการช่วยควบคุมค่ะการบล็อกแป้งแล้วก็บล็อกไขมันค่ะ
ครับ ครับ
คืออย่างเช่นเวลาเรารับประทานอาหารเข้าไปที่ในกลุ่มของแป้งและไขมันบางทีไม่สามารถไปเผาผลาญได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ตัวคอนเซ็ปต์ของเรามันคือ block burn แล้วก็ build base
Block burn แล้ว
build base ค่ะ
build base อ๋อ
คือต้องบอกก่อนว่าปัญหาของคนเออน้ำหนักเกินและอ้วนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ ชอบกินเยอะแล้วก็เออขาดการออกกำลังกายนะการเผาผลาญเขาก็จะไม่ดีแล้วก็จะหิวบ่อยนะแล้วในกลุ่มของพวกโปรตีนนะครับอ่าโดยเฉพาะ whey protein isolate เนาะมันมีปริมาณความเข้มข้นของโปรตีนสูงแล้วก็เรื่องของตัวไฟเบอร์นะครับปัจจุบันก็มีนวัตกรรมไฟเบอร์หลายตัวที่ทำให้อิ่มได้นานขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ท้องอืดด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่จะช่วยในการจัดการปัญหาเรื่องของภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนได้
ครับ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเคยได้ยินมาแล้วเหมือนกันตอนแรกผมก็ ฉันเคยได้ยินมาแล้วแต่ข้างในอ่ะมันไม่เหมือนกันไงบางคนเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับ Block Burn มาแล้วนะครับอาจจะแบบปวดหัวมึนๆพี่อ่านเองผมเคยเป็นไมเกรนสามวันติด
ค่ะ
ผมเคยถ่ายเป็นน้ำมันแล้วหน้ามืดและผิวนะแห้งเลยเหมือนมันดึงน้ำมันออกไปอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็ดูดำๆหมองๆคล้ำๆซึ่ง ผมไม่พร้อมแลกกับสิ่งเหล่านี้
ต้องถามอาจารย์เลยนี่ท่านเจ้าของบ่อน้ำมันของผมนี่อาจารย์ใส่ลงไปในนี้บ้าง
ครับผม ตัวสำคัญเลยเนี่ยจากหลักฐานการศึกษาวิจัยเวลาเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามแต่เนาะมันก็ต้องอ้างอิงจากข้อมูลวิชาการช่วยในการเผาผลาญไขมันก็ในกลุ่มของสารสกัดจากชาเขียวแต่จริงๆแล้วชาเขียวมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยแต่ที่สำคัญคือสารออกฤทธิ์สำคัญนั้นเนี่ยมันต้องเป็น effective dose ความเข้มข้นที่ใช้ในสารสกัดนะแล้วมันก็ต้องมั่นใจได้ในทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยตัวที่ทำให้อิ่มก็เหมือนกันบางคนก็แบบเอ้ยใส่ไซบูทามีนทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยถ้าได้รับโปรตีนในปริมาณที่มากเหมาะสมเพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มได้นานนะครับไฟเบอร์หรือแม้กระทั่งกรดอะมิโนบางตัวที่ช่วยในการควบคุมความอิ่มเช่น
ครับ
L-phenylalanine theanine อะไรพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมันเยอะมากแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็บอกเลยว่าคอนเซปต์และหลักการก็คือเราเน้นประสิทธิภาพและความปลอดภัยยืนหยัดอยู่ในพื้นฐานข้อมูลการวิจัย
ทั้งสองอย่างนี้จริงไหมคุณเอิงตอนนี้กำลังดังมากๆที่ตะวันออกกลาง
จริงค่ะตอนนี้กำลังได้เป็นรับความนิยมจากตะวันออกกลางมากๆถ้าไม่ดีจริงตะวันออกกลางไม่กล้ารับประทานแน่ๆ
อ๋อ สีเขียวคือ
อันนี้คือชื่อว่าโปรไบโอเคียค่ะตัวนี้จะ
อ่า
ตัวนี้
ช่วยการทำงานของลำไส้ให้เป็นปกติมากขึ้นค่ะ ทุกคนจะเข้าใจว่าดีท็อกซ์รับประทานไปแล้วจะปวดท้องบิดต่างๆ
อ่าฮะ
ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับ Navii โปรไบโอเคียค่ะ
ครับชิคครับ
อืม ครับผมผมเป็นชิคเลยครับ
ดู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 แลสุขภาพช่องท้องหรือเปล่าครับท่าน
คือ ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วมันมาเป็นเซตและอยากให้ทุกคนถ้าจะดูแลมันดูแลเป็นเซตเพราะมันต่อเนื่องกันหมดมันเหมือนกับมันเป็นระบบเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือเป็น Navii อันแรกเลยเนี่ยอยากแนะนำก็คือ บี แอนด์ บี นะครับก็คือ Block and Burn แต่ว่าเป็น Block Burn ในแบบใหม่ที่เราบอกว่ามันปลอดภัย อีกอันนึงคือ Pro Plus Pro Plus เมื่อสักครู่ก็พูดถึงเรื่องของโปรตีนนะครับพอพูดถึงโปรตีนบางคนจะได้ยินคำว่าแบบเออฉันควรกินเวย์ไหมเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ผลสักทีแต่บางคนเคยเห็นไหมกินเวย์จนบวมเพราะคุณกินเวย์อะไรอันนี้เป็น isolate
ใช่ค่ะ isolate ค่ะ
ใช่ isolate
isolate แปลว่าโปรตีนล้วนๆตัดแป้งตัดไขมัน
ถูกต้องเลยครับ
ใช่
อ่าสองตัวนี้ครบจบแล้วนะ
ใช่
ฮะ
แล้วก็มาที่ตัวนี้คือล้างสิ่งที่มันไม่ดีแล้วตกค้างอยู่
อ่าปรับ
อ๋อ
ไบโอไซด์
สมดุลจุลินทรีย์ที่ลำไส้ครับเคยได้ยินไหมครับคุณก้องคนจะงามงามที่ไส้ใช่ใบหน้า
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เพราะฉะนั้นจากนี้เวลาเวลาเราจะชมใครต้องพูดว่าแหมงาม
ไส้คือ
งามไส้แล้วแม่ถูกต้องครับงามมาจากข้างในเลยครับจาก
ไส้ โอ้โห
เออ
ลำไส้ของเราเลยเพราะลำไส้ของเราเนี่ยถ้าเรามีสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีนะครับพวกโปรไบโอติกอยู่เยอะเนี่ย
ครับ
มันก็จะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายเราดีระบบขับถ่ายเราดีทั้งแลคโตบาซิลัสที่อยู่ลำไส้เล็กและไบฟิโดแบคทีเรียมที่อยู่ในลำไส้ใหญ่
ครับ
จะเป็นสำคัญเลย
อาจารย์ครับแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงครับที่เป็นผู้คิดค้นพัฒนาสูตรต่างๆเหล่านี้และขายดีเป็นสินค้าไทยไปขายดีทั้งตะวันออกกลางและตอนนี้กำลังจะขายดีในประเทศไทยด้วยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเราได้นำองค์ความรู้เนี่ยนะครับในแง่ของวิชาการเนี่ยไปช่วยดูแลสุขภาพเราคิดว่าความรู้ตรงนี้มันสามารถที่จะไปตอบโจทย์ที่สำคัญเลยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความงามอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งระบบเลยเพราะว่าถ้าเราควบคุมน้ำหนักได้ลดความอ้วนได้คุณภาพการใช้ชีวิตก็ดีขึ้นเขาก็จะสุขภาพดีอายุยืนยาวขึ้นครับ
ได้พบอาจารย์แล้วเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับพี่อั๋นได้ไหมเพราะพี่อั๋นเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนของคนที่พิถีพิถันในการเลือกใช้ของจะได้รู้ว่าอยากมีหุ่นดีอยากหน้าใสอยากทุกอย่างดีเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
คือจริงๆไม่ได้เก่งมากนะฮะแต่ว่าอาศัยพลาดมาเยอะ <laughs> ก็เลยรู้ว่าแบบไอ้ที่ไม่ดีเป็นยังไงเนี่ยเคยเจอมาเคยลองมาเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรฐานและอันเนี้ยนอกจากมาตรฐานในประเทศไทยรับรองแล้วมั่นใจไปอีกว่ามันได้มาตรฐานจากตะวันออกกลางถ้าตัวเนี้ยไปเปิดตลาดที่นั่นเราประสบความสำเร็จขนาดนี้มันก็เลย สบายใจอ่ะหมดคำถาม
ครับนี่มาเจอโรงงานแล้วเจอเจ้าแม่ตะวันออกแล้วเจอเจ้าพ่อตะวันออกของประเทศไทยแล้วเจออาจารย์ที่ความสามารถของคนไทยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องเวลาเราใช้พวกนี้เราต้องทำยังไงกันบ้างต้องขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สิ่งใดก็ตามที่ความคิดของคนเราสามารถคิดค้นขึ้นและเกิดความเชื่อมั่น สิ่งนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ในที่สุด นโปเลียน ฮิล คุณผู้ชมยังคงอยู่กับอายุน้อยร้อยล้าน The Special ซึ่งในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อว่าอะไรที่คุณอั๋นกล้ายืนยัน และลองใช้จริงในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ปัญหาอะไรที่คุณอั๋นจะต้องเจอ และอะไรที่ทำให้คุณอั๋นหันกลับมามองสินค้าไทย โดยคนไทยที่มีคุณภาพแบบนี้จนกล้าใช้จริง และพบกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านจักรจันทร์อัคคำสิริ จะบอกโปรเด็ดดีลดีๆ ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสำคัญของอายุน้อยร้อยล้าน The Special นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะฮะ ตลาดที่ใหญ่อย่างตลาดอาหรับนะครับ และตลาดที่ธุรกิจเติบโตต่อเนื่องอย่างธุรกิจของ Healthcare Skin Care นะฮะ ต้องเรียนถามพี่อันฮะ
ครับ
รู้จักธุรกิจมามากมาย ต้องถามว่าตะวันออกกลางสำคัญไหม และโอกาสของธุรกิจ Healthcare Skin Care ในภาคภูมินี้จะเป็นไงบ้างครับ
มองภาพรวมของเศรษฐกิจก่อนผมคิดว่านะตอนนี้โลกมันก็เปลี่ยนเหมือนกันอย่างธุรกิจตัวผมเองอ่ะผมยังรู้สึกเลยผมต้องหันมาพึ่งพากับเรื่องของตะวันออกกลางเยอะมากมันเป็นตลาดใหม่และตลาดใหญ่และเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อและเป็นตลาดคุณภาพด้วยเพราะเป็นคนคุณภาพและเป็นคนพร้อมที่จะใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพผมมองว่ามันเป็นโอกาสทางธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่เขาพูดว่าเออกำลังลุยตะวันออกกลางซึ่งเขาพูดมานานแล้วนะนี่ก็จะลุยมาหลายปีแล้วจนเรียกว่าเป็นเจ้าแม่หรือเป็นปีอาณาจักรสุขภาพอยู่ที่นู่นแล้วเราก็เลยแบบเออเขาเก่งว่ะ
ครับ และตะวันออกกลางตอกย้ำอีกทีฮะ ตลาดนี้น่าลุยสำหรับพวกเรา SME ขนาดไหนครับ
เอิงก็ยังมองว่าตลาดตะวันออกกลางเป็นตลาดที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยดีกว่าค่ะกำลังการซื้อสูงมากค่าเงินสูงแล้วก็ในช่วงโควิดเขาสามารถจัดการบริหารจัดการเรื่องโรคต่างๆได้ดีแล้วก็ตลาดเขาขยายใหญ่ขึ้นอย่างเรื่อยๆค่ะและพร้อมที่จะต้อนรับสินค้าจากเมืองไทยค่ะ
ครับ
อืมอันนั้นคือพูดถึงโอกาสของธุรกิจนะ
อ๋อนี่ ครับ
ถ้าเรื่องสุขภาพโดยทั่วไปก็ดูแลตัวเองกันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าที่เราพูดกันถึงตะวันออกกลางเพราะว่าไอ้ตัว Navy เนี่ยมันไปดังมากที่ตะวันออกกลาง มันก็เลยทำให้เรายิ่งมั่นใจว่ามันต้องมีคุณภาพสิถ้าไม่งั้นตะวันออกกลางซึ่งเขาเลือกของที่ดีที่สุดเขาคงไม่เลือกและเขาคงไม่ประสบความสำเร็จที่นั่น
ครับ นี่ต้องเรียนถามพี่อั๋นฮะเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าความความพิถีพิถันของพี่อั๋นกับตะวันออกกลางอะไรเยอะกว่ากันฮะต้องต้องถามต้องถามว่าพี่อั๋นพี่อั๋นกินไอ้เอาเนี้ยกินทำไมกินเพื่ออะไรผมเองเป็นคนแบบว่าอยากจะเริ่มลองกินดูบ้าง
ครับ อ่ะถ้าครีมไม่ดีก็ไม่ทา
ฮะ
อืมถ้าของไม่ดีก็ไม่กิน
นี่
ก็จริงๆอ่ะมันเป็นโลกที่เราเลือกได้อะโลกยุคนี้มันมีของของดีๆให้เราเลือกมากมายเต็มไปหมดนะแล้วคุณจะมาแบบกินอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงเงินฉันฉันจ่ายเพื่อจะซื้ออะไรคุณก็ต้องคิดดิพอคุยตรงนี้ตอนแรกอย่างที่บอกไปก็คือ คุยกับทางคุณเอิงคือเรามั่นใจเชื่อเขาอยู่แล้วนะเขาไม่ได้มาขายพี่อั๋นเลยนะเราคุยกันเรื่องอื่นแล้วพี่ก็ถามเขาเองก็คุยกันแล้วพี่อั๋นกังวลเรื่องอะไรล่ะคะอ๋อพี่แบบ พี่ไม่ชอบออกกำลังกายอ่ะ เออแล้วพี่ก็เป็นคนชอบกินนอนน้อย เนี่ยฟังดูในหายนะมาเยือนไหมล่ะ
ไม่ ไม่มีคนประเภทนี้ด้วยเหรอครับชอบชอบทานแต่ไม่ชอบออกกำลังกาย
ผมไง
ชอบกินด้วย
ถูกเพราะ
ทุกคน
เพราะเพราะมันเหนื่อยทุกคนเป็นน่ะคุยกับเขาเขาพูดว่าเออมีตัวนี้พี่อั๋นมันดังมากที่ตะวันออกกลางมันคืออะไรเหรอเขาพูด บี แอนด์ บี บี แอนด์ บี คืออะไร Navy บี แอนด์ บี คืออะไร บอก Block and Burn ตอนแรกด้วยมารยาทเราก็ไม่ได้แบบแต่ในใจเราอะ Block and Burn ไม่ เพราะพี่เคยมีประสบการณ์มาก่อน
นั่นหมายความว่าพี่พี่พี่อันเคยกิน Block and Burn มาก่อนเหรอฮะ
เคย มันมียุคหนึ่งอะไรอะไรก็ Block and Burn Block and Burn Block and Burn
เออ
ตอนนั้นมันผอมด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
มันลงจริง ๆ แต่มันอันตราย คือพี่เนี่ยแหละหน้ามืดมาแล้วคือในที่สุดมันทำงานไม่ได้ไง
ครับ
อือหือ
มันนั่งแล้วมันอย่างเงี้ย อืม แล้วพี่เป็นคนเป็นไมเกรน แต่ไม่ได้เป็นบ่อย
ครับ
แต่ทุกครั้งที่กินตัว Block and Burn เมื่อก่อน พี่เป็นทุกครั้งจนพี่จับได้ว่าเป็นเพราะตัวนี้นี่หว่า แปลว่ามันต้องส่งผลอะไรกับร่างกายแน่ๆก็เลยคุยกับทางแบบคุณหมอกับอะไรต่างๆ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่า เพราะว่ามันมีสารบางตัวที่ได้ยินว่าปัจจุบันเนี้ยน่าจะถูก
ถูก
ถูกแบนไปแล้ว
ถูกถอนไปแล้วค่ะ
ครับ
ถูกถอนไปแล้วเพราะมันเป็นอันตราย คือมันทำให้ผอมแต่ว่ามันเสียสุขภาพ ก็เลยคิดว่าหยุดดีกว่า แล้วเรามาปรับเปลี่ยนอย่างอื่น พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราพูดตรงๆว่าในใจมีอคติ หลายคนก็อาจจะมีอคติ แต่ว่าคุณเอิญก็อธิบายว่าพี่อ่านมันไม่ได้เป็นเหมือนที่พี่อ่านคิด ตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งพี่ว่าคำนี้ซื้อพี่
ก็คือตัว บี แอนด์ บี ค่ะ คือโดยปกติทุกคนจะเข้าใจว่ามันคือผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักกินแล้วจะผอมเลยภายใน
อืม
สาม วัน เจ็ด วัน ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่นะคะ มีหน้าที่ในการที่ไปปรับสมดุลของร่างกาย ช่วยในการเผาผลาญแป้งแล้วก็ไขมันด้วย นอกจากนั้นก็ใส่วิตามินบำรุงเข้าไปด้วยเพื่อกระตุ้นการทำงาน อย่างเช่นโคเอนไซม์ คิว เท็น เข้าไปด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าทำควบคุมน้ำหนักเพิ่มการเผาผลาญแล้วแต่ร่างกายพังหน้าโทรมเหี่ยวแห้งอย่างนี้ไม่มีค่ะในตัว
อืม อืม
ครับ
นี้ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าคงมีหลายๆคนเป็นแบบพี่อั๋นก็คือว่าของราคาสูงไม่ว่าแต่ขอ
ครับ อืม
ค่ะ
ให้เป็นของดี
อืม
ค่ะ
ราคานี้คุ้มค่าไหมกี่บาท
เอิงว่าตอนนี้คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองจริงๆราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทค่ะ ก็หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด สิบ เม็ดนะคะสองตัวนี้นะคะ
ครับผม
คือตัวนี้ Navii Pro Plus แล้วก็ Navii Pro Bio Clear ราคาแค่กล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
หกร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นเปิดตัวแบรนด์ Navii นะคะ จันจัดพิเศษเลยค่ะ นี่เลย Navii Pro Plus สาม กล่อง Navii Pro Bio Clear สาม กล่อง Navii บี แอนด์ บี สาม กล่อง ไม่พอค่ะ จันจัดพิเศษให้เลย Navii บี แอนด์ บี อีก หนึ่ง กล่อง เจลกระชับสัดส่วนอีก หนึ่ง หลอด และที่สำคัญนี่เลยค่ะ ทองคำแท่งขนาด ศูนย์จุดสอง กรัมอีก หนึ่ง แท่ง รวมทั้งหมดนี้เนี่ย หกพันหกร้อย บาทนะคะ แต่ Navii เราไม่ขายค่ะ ขายแค่เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบหน่อยก่อนที่ของจะหมดค่ะ สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ Navii นะคะ แต่ว่าอยากจะทดลอง Navii จัดเซตทดลองให้คุณเลยค่ะ ทั้งหมด สาม กล่องนี้นะคะ ปกติราคา สองพันสามร้อยหกสิบ บาท แต่ Navii จัดราคาพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ
อย่างนี้ก็คือตื่นมาปุ๊บทานได้เลย เพราะเป็น
ตื่น
ครับ
โปรตีน ยิ่งถ้าออกกำลังกายเสริมเข้าไปด้วยยิ่งดีเพราะเป็น
เออ
isolate protein คือเป็นโปรตีน pure ๆตัดแป้งตัดน้ำตาลตัดไขมันอะไรกันต่างๆอยู่แต่ว่าอร่อยนะทานง่าย
ครับ
เป็นรสโกโก้
รสโกโก้
อ๋อ
เพราะตะวันออกกลางฮิตโกโก้ และโกโก้ก็ธรรมชาติ
สดชื่นอารมณ์ดีต้องถามครับราคานี้สำหรับพวกเราโอเคไหมครับพี่อั๋นสำหรับร่างใหม่ของเรา
อืม พี่โอเคนะ พี่โอเคมาก นี่ลงมาสามโลแล้วนะ
เอออ๋อ
กินเหมือนเดิมด้วยนะแต่ผมออกกำลังกายนะ
ครับ
แต่ไม่ได้ออกกำลังกายแต่บี้ตะบันนะมันไม่ใช่วิถีชีวิตพี่อ่ะ มันเหมือนกับมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เหมือนกับออกหนึ่งเราได้สามได้ห้าได้เจ็ดเงี้ยแล้วมันพอมันทำปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกำลังใจ
เป็นตัวช่วย แล้วเป็นไงครับตอนนี้ happy ไหมครับที่มีส่วนดูแลสุขภาพของคนไทยแล้วก็นำสินค้าไทยไปเติบโตที่ตะวันออกกลางด้วยครับ
ก็ตอนนี้มีดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นบริษัทหนึ่งนะคะที่สามารถนำสินค้าไทยกระจายสู่ตะวันออกกลางได้แล้วก็มี product ดีๆที่ตะวันออกกลางยอมรับและเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ
อยากจะสัมผัสฮะของ Navii อย่างนี้บ้างอยากจะเป็นตัวแทนอยากจะนำสินค้าไปตะวันออกกลางอยากจะผลิตสินค้าที่อักษราถ้าต้องติดต่อติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ได้ค่ะ ถ้าสมมตินะคะใครสนใจนะผลิตภัณฑ์ของ Navii นะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ add ไลน์ at นะคะ N A V I I นะคะ Navii นะคะ หรือนะคะถ้าสนใจอยากผลิตสินค้าเพื่อส่งออกไปตะวันออกกลางไม่มีสินค้าอยู่ก็เข้ามาที่ ไลน์ แอด แอด อักษรา ecosmetics หรืออักษรา biolab ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครที่มีสินค้าอยู่แล้ว และต้องการไปบุกตลาดตะวันออกกลางกับเรานะคะ ก็ที่ ไลน์ แอด แอด asrtradingcenter ได้เลยค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะธุรกิจเติบโตเหมือนพี่อั๋นอยากจะสุขภาพดีแบบนี้ถ้าต้องบอกเรื่องการดูแลสุขภาพและการ
อืม
balance เวลาของชีวิตจะบอกพวกเราว่าไงเลยครับ
ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีวิถีชีวิตที่ สมบูรณ์แบบอะเรารู้ว่าอะไรดีแต่บางครั้งเราทำไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นตัวช่วยที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของงานวิจัยเรื่องของวิวัฒนาการเรื่องของผู้เชี่ยวชาญต่างๆมันมีอยู่จริงในโลกที่เขาทำการศึกษามานะครับแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆมันไม่ได้เป็นของฟุ่มเฟือยอีกต่อไปในโลกใบนี้ถ้าเรา เปิดใจเราก็ศึกษาอย่างดีมันมีผลิตภัณฑ์ดีๆมีตัวช่วยดีๆรอเราอยู่ได้จริงๆนะครับ
สุดท้ายผมว่าช่วงนี้ฮะพวกเรานักธุรกิจฮะปีนี้เริ่มต้นปีใหม่กันแล้วต้องการกำลังใจและอยากจะเป็นคนที่สำเร็จเหมือนกับคุณเอิญบ้างถ้าต้องบอกพวกเราฮะในการลุยปีนี้จะบอกพวกเราว่าไงบ้างครับ
ก็นะคะเริ่มต้นปีใหม่นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าปัญหาเศรษฐกิจจะเกิดอะไรจะเกิดโรคระบาดหรือโควิดสักอีกอีกกี่ครั้งนะคะเอิงมั่นใจว่านักธุรกิจคนไทยนะคะทุกคนมีความเก่งและมีความสามารถค่ะเอิงเชื่อว่าทุกคนจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้พร้อมกันค่ะ
เพราะการจะเป็นตัวจริง และก้าวไปยืนหยัดในระดับโลกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งสำคัญคือ ต้องเป็นตัวจริงทั้งในด้านคุณภาพ ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ถึงจะสามารถยืนระยะ และเรียกความเชื่อมั่นให้กับแบรนด์ จนผู้คนให้ความเชื่อถือและศรัทธาได้ หวังว่าเรื่องราวจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจทำให้คนไทย ได้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ผลิตและสร้างสรรค์ผลงานไปสู่ตลาดโลก ดังเช่นกับเธอคนนี้ อายุน้อยร้อยล้าน The Special อักษราภัค ปรัชญากุลวรา
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ